สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ซี เอ็ม เอฟ ซี Channel นะครับพาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ชมการถ่ายทอดสดระหว่างแข่งขันไทยลีกสองครับนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลนะครับเป็นนัดแรกในเลขที่สองนะครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี เจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ สมุทรปราการซิตี้นะครับ ไปดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีโค้ช ก๊อฟนะครับณัฐพลกระจ่างโพนะครับเป็นรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับผู้รักษาประตูฟาหัดบิลังโหลดครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนครับนุกุลกิจคุดใหญ่กับสรวุฒิเกิดศรีครับแบ็กซ้ายเป็นธรรมยุทธต้นคำแบ็กขวานยศพลเยี่ยม ครับ ขณะที่ อัครวินสวัสดีนี่ยิงในลีกเนี่ยเพิ่งยิงไปสองลูกนะครับ ครับเกมเริ่มครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี พบกับสมุทรปราการซิตี้ขวาเติมนะครับเจ้าปุยวางข้ามมาที่ทางด้านของอมรเทพเมืองดี อมรเทพเอาบอลลงได้แล้วตบเข้ามาในลูกนี้ย้อนหลังมาที่ชะปุยยิงโอ้โหติดบล็อกครับ โอ้สุดท้ายเข้ามือของจิรันพงศ์โอ้โห จังหวะยิงของชะปุยไม่เต็มทางเท่าไหร่ครับแล้วโดน ธีรพลบล็อกครับโอ้โหแล้วจุกครับจังหวะยิงนั้นโดนกล่องดวงใจครับ ครับบอลสวยของเชียงใหม่ครับ อมรเทพเมืองดีเอาบอลลงแล้วเนี่ยครับตวัดกลับเข้ามา ชะปุยเนี่ยย้อนหลังหน่อยตั้งท่ายิงแล้วสุดท้ายเนี่ยครับธีรพล บล็อกไว้ครับ โอ้โห อ่ะครับรณชัยกรรมการเลยมารณชัยตั้งป้อมแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห บอลฉลับออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมของสมุทรปราการ ครับตั้งป้อมยิงเลยครับสุดท้ายฉลับสลาวุธแล้วครับ โอ้ยิงฉลับบอลกระดอนพื้นหลุดออกหลังไปครับน่าเสียดายวิน อัครวินเล็งแล้วครับให้ข้างในอมรเทพแปะคืนคุยว่ายิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวครับดาวิดคุยว่า ได้โอกาสยิงหน้ากรอบเขตโทษครับ ดูครับ อัครวินนี่ออกมาเชื่อมเกมนะครับ ให้ไปที่ อมรเทพแล้วแปะคืนครับ คุยว่าจังหวะยิงนั้น เอาครับเฟอร์โดเวน่าให้มาทางซ้ายสีทองสีทองเข้าซ้ายแล้วสีทองยิงลูกนี้โอ้โหชนคานเด้งมาทีนึงเฟอร์โดเวน่ายิงติดบล็อก อีกทีนะครับได้ไหมลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหบอลออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะของเชียงใหม่ครับ โอ้โหโอกาสทองของสมุทรปราการซิตี้จะขึ้นทำครับ ทำไม่ได้ครับเฟอร์นันโดเวียนา โอ้ต้องต้องต้องย้อนไปที่ซีทูอองอะไรครับ นี่ครับยิงด้วยซ้ายชนคานเด้งมาครับ เข้าทางเฟอร์โดเวียนาแล้วแต่ยังยิงไปติดบล็อกทางด้านของธรรมยุทธ์ครับ สุดท้ายแล้วทำบอลออกหลังไปเองครับเฟอร์โดเวียนาโอ้โหแบบซีทูอองยิงด้วยซ้ายชนคานเด้งมา เนี่ยเอาชัวร์แล้วครับแต่ก้มหน้ายิงงั้นธรรมยุทธ์นอนขวางอยู่ครับ โอ้โห สีในสัญญาณครับซีอองโยนปั่นๆเข้ามาลูกนี้โอ้โหฟาหัดบินปัดออกครับ โอ้เปิดลูกนี้ย้อยๆเข้าไปกระดอนพื้นซะสุดท้ายเนี่ยฟาหัดต้องบินปัดครับ ซีทออง เฟอร์นันโดพยายามมงเสยครับแต่ไม่โดนนะครับ เนี่ยครับพยายามมงเช็ดครับแต่มันไม่โดนแล้วบอลกระดอนพื้นยังดีครับฟาหัดสมาธิดีครับ บินปัดออกไปได้ จริงๆก็ต้องมีสลาวุธครับ โยนโดยซ้ายเข้ามาตรงนี้ไม่ถึงแล้วอ้าวตรงนี้ รณชัยยิงเรียบร้อยครับแต่โอ้โหผู้ตัดสินจับล้ำหน้าไปก่อนครับ จังหวะยิงของรณชัยรังสิโย จังหวะโยนของซีทูอองครับดูภาพช้าครับ เชียงใหม่ซีนั้นโมงสกัดไม่ดีแล้วนะครับไปเข้าทางของรณชัย แต่ว่าน่าจะเป็นลูกแฮนด์บอลแล้วครับ มันจังหวะกระบอลกระดอนพื้นโดนแขนนะครับ นั่นแหละครับมีใช้แขนช่วยครับสุดท้ายโดนจับแฮนด์บอลจับบอลแรกไม่ดีต้องกลับมาแก้ใหม่เล่นหนึ่งสองกับไซโดจูเนียร์ ลูกนี้เอาครับยังเก็บได้ธรรมยุทธขึ้นมาที่ไซโดจูเนียร์เข้าซ้ายไม่มีมุมยิงไหลขึ้นมาอิมทางยนยิงลูกนี้โอ้โห เป็นทัชบอลครับได้เตะมุมของเชียงใหม่ เอฟ ซี โอ้โห นี่ครับจังหวะของเซโดจูเนียร์ไม่ยิงแล้วไหลคืนมาครับแต่จังหวะของอิมทางยนยิงติดยิงฉลับแล้วมาที่ทางด้านของชะปุยเซจูเนียร์เซจูเนียร์ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้วางซ้ายลูกนี้ครับ ทิศทางหลุดออกนอกกรอบไป ดูครับโอ้โหยิงบอลลงได้แม่ สุดท้ายครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับเจ้าบ้านเสมอกับสมุทรปราการซิตี้อยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ อิมชังขยุนเอาครับตอกส้นสวยครับลูกนี้ไม่ออกครับเอาครับธรรมยุทธโยนด้วยซ้ายเข้ามาลูกนี้โอ้โห อมรเทพเมืองดีครับเจ้าไก่ชาร์จไม่โดนครับ บอลหลุดออกข้างไป เป็นการทักทายแรกของเชียงใหม่ในครึ่งหลังเลยครับแต่แม่ คืนหลังไปสั้นแล้วครับโดนซีทูอองเก็บได้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ โอกาสครั้งที่สองซีทูอองในเกมนี้ครับยิงหลุดกรอบไปครับน่าเสียดาย โอ้เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ สุดมือฟาหัดแล้วครับ ยุน เอ็มมาที่อมรเทพอมรเทพซ้ายสุดเซเดจูเนียร์เอาครับเซเดจูเนียร์ แตะลบไปแล้วยิงเลยเรียบโอ้ไม่เข้าครับโอ้โหเซเดจูเนียร์ โอ้แตะหลบจิรันพงษ์ไม่ได้แล้วแต่ยิงไม่เข้าโอ้โอกาสทองหลุดไปอีกหนึ่งครับเชียงใหม่ เอฟ ซี โอ้เซเดโจสเตเดโอจูเนียร์ครับโอ้โอกาสหลุดลอยไป ดูครับต้องชมครับอิมชายุนเอาตัวรอดมาได้แล้วให้ที่อมรเทพครับ และเนี่ยครับเซโดจูเนียร์แตะหลุดไปแล้วครับหลบหนึ่งจังหวะแต่จังหวะยิงนั้นโอ้ยิงเข้าข้างตะข่ายไปเองครับ พยศ ทุ่มมาตรงกลางครับเอาครับสราวุธมงหนุนขึ้นไปให้อิมชายุนลูกนี้ ศิลพลมงไม่ดีสุดท้ายยังเป็นของสุภการเก็บได้ครับแต่ลูกนี้เกือบสั้นอ้าวจูเนียร์ดักได้เอาแล้วครับจูเนียร์แปะขึ้นมาแล้วเป็นอิมยิงชนคานโอ้โหไม่ได้สุดท้ายเข้ามือจิรันพงศ์ครับโอ้โหโอกาสทองอีกครั้งของเชียงใหม่ไม่ได้ครับ โอ้อิมชังคยุนยิงแม่นคานครับ โอ้โห จังหวะแรกนั้นไม่ฟาวแล้วนะครับจังหวะปั๊มบอลของเซโรจูเนียร์ นี่ครับจิรพงศ์ไปเตะอัดเซโรจูเนียร์แล้วไม่ฟาวครับ โอ้เรียกว่าคืนมาอิมชังคยุนเนี่ยจ่อๆครับแต่ยิงไปแปรไปชนคานครับมา ได้เอาละครับเฟอร์นันโดให้ลูกนี้ทะลุมาถึงทางด้านของซีทูอองซีทูอองเลี้ยงจี้มาแล้วซีทูอองยิงด้วยซ้ายลูกนี้ตรงตัวฟาหัด เคลียร์ได้ครับโอ้โห ทิชนกไปไม่ได้โดนตัดได้โดนธีรพลออกมาที่ทางด้านของ <coughs> กฤษดากฤษดายิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห จะเล่นเสาไกลครับแต่ยิงหลุดออกกรอบไปเองครับกฤษดาครับตัวสำรองที่ลงมาแทนอานนท์ โอ้มีโอกาสได้จบแล้วครับกฤษดาแต่ยิงไม่ดีต้องชมธีรพลเลยครับตัดมาได้ และให้มาเนี่ยครับ ยิงด้วยขวาตรงนี้โอ้โห ไปที่ด้านของ อ่าครับลูกนี้ยาวๆมาลูกนี้ฟาหัดเอามาตบไว้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับตะวัดฟาหัดนอนไปแล้วลูกนี้เตะออกหลังไปเลยครับ โอ้ซีทูอองจักรพันธ์เลี้ยงหลบไปแล้วให้มาที่ท่านของไขว้ตะวันโอ้ตะวันสุดท้ายโดนดึงแล้วเป็นจุดโทษครับโอ้โห เป็นจุดโทษของเชียงใหม่เอฟซีครับ ตะวันโคสุโพโดนดึงในเขตโทษครับ โอ้โหต้องดูครับเดี๋ยวดูภาพช้าคนดึงเป็นใครครับ แต่จังหวะตะวันพลิกไปได้แล้วครับโดนดึงไหลครับ ผู้ตัดสินจรินยาวปีเป่าเป็นจุดโทษทันทีครับ ดูครับจังหวะจักรพันธ์ให้มาแล้วชับปุยตอกส้นให้ครับไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะจะไปโดนทางด้านของเนโต้ครับดึงไว้ โอ้ดูเหมือน เนโต้มีแขนไป ดึงใส่ทางด้านของ ตะวันแล้วครับสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเป็นจุดโทษ อ่าครับ เซลจูเนียร์ดวลกับจิรันพงศ์ เซลจูเนียร์ วิ่งเข้าไปแล้วยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำครับสเตดิโอจูเนียร์ครับ ยิงเข้ากลางประตูครับพาทีมขึ้นนำสมุทรปราการซิตี้หนึ่งต่อศูนย์ครับ และถือว่าเป็นลูกที่เจ็ดของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ครับ โอ้โหประตูแรกมาในช่วงเวลาที่สำคัญสุดๆครับของฝั่งเจ้าบ้าน
สี่ได้ประตูขึ้นนำจากกัปตันทีมเซเนียร์จูเนี
โอ้โหมีดราม่าท้ายเกมครับ ต้องดูว่าจะมีดราม่าซ้อนดราม่าหรือไม่ครับดูครับยิงเข้าไปกลางประตูเลยครับ เรียกว่าไม่ได้ออกซ้ายออกขวามากเท่าไหร่ครับ แต่ทางของจิรพงษ์นะไปผิดทางครับ ครับสาวุธวางยาวขึ้นมา พลิกสวยครับเซลจูเนียร์แต่ดันไหมสุดท้ายตามไปบล็อกเอาครับบอลยังเข้าทางของเซลจูเนียร์บอลยังไม่ออกครับเซลจูเนียร์บอลลงให้ขวามาตะวันเรียบร้อยครับโอ้โห สองต่อศูนย์ครับตะวันโคตรสุโพครับ ประตูนี้เป็นประตูปิดกล่องเลยครับของเชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นประตูที่หกของตะวันเป็นประตูที่เจ็ดของตะวันในซีซั่นนี้เลยครับ แล้วเป็นประตูพาเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
เอฟซีได้ประตูที่สองจาก super sub หมายเลขสิบเอ็ด
ปิดกล่องเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ครับสองต่อศูนย์
ตะวันคอสโม
ถือว่าเป็น super sub อีกคนหนึ่งของเชียงใหม่ครับที่ลงมาทำประตูในเกมนี้ครับ เรียกว่าครึ่งหลังทดแปดนาทีครับแต่ว่าสกอร์นำห่าง สองศูนย์ ครับ ถือว่ายากแล้วที่สมุทรปราการซิตี้จะกลับมาดูภาพช้าครับ เคลียร์ไปติดเซลจูเนียร์แล้วบอลไม่ออกครับและให้มานี่ทะลุถึงตะวันครับแปง่ายๆครับ tap in ไม่เหลือครับ เอาครับ นัดเบิร์นขึ้นหน้ามา โยนเข้ามาลูกนี้บงจอจอโอ้โหไม่เข้าครับทางด้านของ อีสังจินครับโอ้โหเน่งๆครับมงหลุดกรอบออกไป เจอคุยว่าดักไว้ ให้มาที่ทางด้านของเชียงใหม่เอฟซีแล้วพุทธศิลป์ครับจรินยาวปีเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเก้าสิบนาที
การแข่งขันนะครับทีมเอฟซีเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
เชียงใหม่เอฟซีเปิดบ้านเอาชนะกาซิตี้ไปสองต่อศูนย์ครับได้ประตูจากเซจูเนียร์ จุดโทษนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับแล้วก็
ประเดิม เกมแรกของปีนะครับเกมแรกของเลกสองนะครับในการเก็บสามแต้มนะครับแล้วก็เป็นการเอาชนะเที่ยวสมุทรได้เป็นนัดที่สามติดต่อกันด้วยนะครับ
ตะวันโคสุโพครับ มาบวกลูกสองปิดกล่องนาทีที่เก้าสิบบวกห้าครับ ชนะเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ไปสองศูนย์ครับ